ฮัลโหล
เนี่ย
อะ
เนี่ย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อน มามามาเอามากินเขามา จับ ฮัลโหล
เฮ็ดอิหยัง
เมื่อสิไปกินข้าว
การบ้านดิ
เดี๋ยวเลยอ่ะ
อยู่ในมุ้งบ่ว่าหั่น
อืม
เฮ็ดหยังล่ะอยู่ในมุ้ง
กินหมกทั่วเบิ่งหนัง
บ่ เฮ็ด จั่งใด
พอ
ฮะ
พอ
เออ
พอขี่รถเร็วจนเข้าจับกล้องวงจรนั่น
เออ คือโห
ลูก
โอ้เขียนโลดเขียนแต่มื้อคืนหรอก
ลูกภาพรถพ่ออยู่น้ำเขานี่ล่ะ
บ่
เปลี่ยนกันเขียนไป
อืม
จนเขาจับ เขาถ่ายเอาเลยขี่เร็วแฮง
เฮ้านี่แหล้ว
นั่นแหละนะ พอเสียพันหนึ่งผมได้พอเสียเงินจังไดแล้วมาเสีย
เอาก็มื้อคืนเฮามาเด้ล่ะ
เงินเดือนออกก่อน
แต่ลันยูมันเขียนแต่มื้อหลังมันบ่ได้เขียนเด้ล่ะ
ปีใหม่
พอ
จ้า พันหนึ่ง ได้อ่านเบิ่งอยู่บ่
โอ้ ก็ไปเปิดมั่ง
ออกจักบาท
ฮะ
แหม
เงินเดือนพ่อออกจักบาท
มา
หมื่นกว่านี่แหล้
ขอหยังบ่แม่นเสี่ยว
ว ได้อ่านเบิ่งอยู่บ่เขาว่าจั่งใดแหน่
บ่ได้อ่านเลยบ่ให้อ่าน
ฮะ
เว้ยไผสิไปห้าม
เอาขั้นจิตเนี่ย กับสลันยู
มันหยานมันเสีย
สลันยูมันพ่วง
บ่ อ่านได้ไหมเว้ยเห็นตัวหนังสือนั่นอ่านได้ไหมได้ไหมเว้ย
มันมาเป็นบ้าให้มันพ่วงมาเลย เนี่ย
เขาเห็นรถพ่อ
เป็นรูปรถเลยบ่ลูก
อันนี้ก็ลูกพี่เขียนแล้ว
เห็นพ่อนั่งอยู่ใน
เขาถ่าย
ฮะ
เขาถ่ายรูปไปเลย
โอ้
เห็นพ่อนั่งอยู่ในรถบ่
เปลี่ยนกันเขียนโลดคนละมือ
พอเห็นพ่อใส่กระจกประเดี๋ยวนี้
กระจกมืดเนาะ <laughs> จ้า เอากินข้าวซะลูกหลากินแล้วแปรงฟันเด้อลูกเด้อ เนาะ
จ้า
กินแล้วแปรงฟันนำเด้อ
อ่าเอาเขามาดับแบบไหน
ก่อนนอนกราบพระนำแหน่ แค่นี้เด้อ
จ้า
จ้าหวัดดีจ้าจะบ๊ายบาย เฮ็ด จังได้
หลุดคือเขา
ย้อนหัวใจ วางเลย
เออ
น้องมีหลายคนหมายปอง
วางเลยบอก
จ้า ถ้าอยู่เด้อ ฝากบอกกับน้อง อยากเป็นเจ้าของ ต้องตายตัวอ้ายก็รอ วางเลยเด้อลูก ถ้ากันให้ตาย อ้ายก็บ่เศร้าฮัก วางเลยเอา ปีใหม่สิร้องให้ฟังเพลงอยากฟังอยู่บ่
เหลือสี่หาคน
เนาะ
หกคนหมดแล้วอยู่ครบ
ฮะ
ว่างเด้อลูก
เบิดเด้ นั่งหัวสาบสาบอยู่บ่เบิ่งบ่เบิ่ง
ฟังแล้วบ่
วางแล้ว
จ้า เป็นแค่คนรู้จัก บ่ได้เป็นคนรู้ใจ นี่คือความจริง ที่น้องต้องการฝากไว้ เป็นแค่คนหู
ฮะ
ใจถึงตายอ้าย
เมื่อคืนเข้ามาสองมือติดต่อกันแล้วโอ้ยเซ็ง
ก็สิรอ
เอาอีก
เฮ็ด
เขายัง
จังได้
เขาสองมือติดต่อกันแล้ว
ว่างติล่ะ <laughs> เออ
พ่อ พ่ออยู่ไสอ่ะ
อยู่ป้อมยามอยู่โรงงาน
โอ้ยแต่ยังว่าเขาเข้ามา
อ่า
สี่ทุ่ม
วางเลยโลกวางยังเขาแค่นี้ละ
จ้า
สองทุ่มกว่าสามทุ่ม
ว่าหักหนูเด้อ
จ้าเนาะ
จ้าสวัสดีจ้าจะบ๊ายบาย
นะคะรถเร็วเด้อเด้อ
จ้าจ้า
เขาจะถ่ายรูปมาอีกสิไปถ่ายอะไรอีก
จ้า <laughs> ย้อนหัวใจ น้องมีหลายคนหมายปอง ถ้าอยู่เด้อ ฝากบอกกับน้อง อยากเป็นเจ้าของ ต้องตายตัวอ้ายก็รอ ฆ่ากันให้ตาย อ้ายก็บ่เศร้ามัก เป็นแค่คนหูจัก บ่ได้เป็นคนรู้ใจ นี่คือความจริง ที่น้องต้องการฝากไว้ คำว่าคนเสียใจ ถึงตายอ้ายบ่มีทาง บ่เป็นหยัง อ้ายบ่ถือคำเว้าของน้อง คำว่าเขาสองน้องบอกบ่มีหนทาง สู่แบบอ้างว้าง ไร้หนทางอ้าย ก็สิเบิ่ง ยอมรับว่ามีแต่ใจ เกินร้อยที่คอยน้องนาง เมื่อใดที่เขาเหินห่าง ให้คนห่างห่างยังสแตนบายออกจากใจ แม้ตายอ้ายยังฮักเธอ อ่ามื้อนี้วัน จันทร์ที่แปดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่เมวะโมนชลบุรีอมตะนคร เอส โอ